โสดาบันคือผู้เห็นชัดปฏิจจสมุปบาทโดยวิธีแห่งอริยสัจสี่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย
เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
ดูก่อนภิกขุทั้งหลายชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ความคร่ำคร่าความมีฟันหลุดความมีผมงอกความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่าชรา การจุติความเคลื่อนการแตกสลายการหายไปการวายชีพการตายการทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายการทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิตจากสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นนี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วยมรณะนี้ด้วยย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิดการกำเนิดการก้าวลงสู่ครรภ์ การบังเกิดการบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายในสัตวนิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภพเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภพทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือกามภพรูปภพอรูปภพ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าภพ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทาน ความดับไม่เหลือแห่งภพย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปาทานเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้คือกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลพตุปาทานอัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอุปาทาน ความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปาทานย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหา ความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งตัณหาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือรูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าตัณหา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหาย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งตัณหาย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งเวทนา มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเวทนาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งเวทนาทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือจักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานะสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าเวทนา ความก่อขึ้นพร้อมแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ ความดับไม่เหลือแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสะเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หมู่แห่งผัสสะทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือจักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานะสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัสมโนสัมผัส ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าผัสสะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งผัสสะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะ ความดับไม่เหลือแห่งผัสสะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสลายตนะเป็นอย่างไรเล่า จักขวายตนะ โสตายตนะ คานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ มนายตนะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสลายตนะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสลายตนะย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูป ความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูป มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนามรูปเป็นอย่างไรเล่า เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ นี้เรียกว่านาม มหาภูตะทั้งสี่ด้วย รูปที่อาศัยมหาภูตะทั้งสี่ด้วยนี้เรียกว่ารูป นามนี้ด้วยรูปนี้ด้วยย่อมมีอยู่ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่านามรูป ความก่อขึ้นพร้อมแห่งนามรูปย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณ ความดับไม่เหลือแห่งนามรูปย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายหมู่แห่งวิญญาณทั้งหลายหกหมู่เหล่านี้คือจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าวิญญาณ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขาร ความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งสังขาร มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขารย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอวิชชา ความดับไม่เหลือแห่งสังขารย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชา มรรคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ
ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ในกาลใดแล อริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งธรรมอันเป็นปัจจัยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุแห่งธรรมอันเป็นปัจจัยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นปัจจัยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นปัจจัยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายในกาลนั้นเราเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิดังนี้บ้าง ว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ว่าผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ว่าได้เห็นพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยวิชชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ว่าผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลสดังนี้บ้าง ว่ายืนอยู่จดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้าง ดังนี้แล